เพิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้คือหลานกำหลานกำข้าวสาร นับจากหมดได้นับได้เท่าไหร่นี่
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยอันนี้เก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบมานับต้องนับสามสิบนาทีบ่มีบ่มีขาดมีเกินแม่นบ่
อืม
ครับพี่น้องครับนี่ละหกร้อยเก้าสิบมันต้มโจ๊กได้ผุนนี่ครับนี่ต้มโจ๊กได้ผุนนับข้าวสาร ให้หลานกำครับกำเล่นๆครับ จะไปคิดหยังหลายนะครับ นี่กำเล่นๆนั่นมาแล้วเสียงหลานนับให้หลานหกร้อยเก้าสิบครับ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อันนี้เก้าสิบเป็นบ่
อืม
นอกนั้นเป็นร้อยเด้อครับ พี่น้องครับอ้าวเอาอีกบ่ดูนรอ รอแล้วก็รอ เสียงแล้วก็เสียง แล้วก็เสียง